มารดาบิดา เป็นบุคคลพิเศษสำหรับบุตรธิดา ท่านควรได้รับการเคารพบูชาจากลูกอย่างแท้จริง เพราะน้ำใจอันเปี่ยมด้วยการรักลูกนั้น ไม่เคยจืดจางหรือเปลี่ยนแปลง จะหาความรักใด บริสุทธิ์ สะอาด และมั่นคงเสมอด้วยความรักที่มารดาบิดา มีต่อลูกนั้นยากนัก แม้บุคคลที่สังคมตราหน้าว่าเป็นคนบาป คนทั้งหลายพากันรังเกียจ ไม่อยากคบหาสมาคม แต่ผู้ที่จะโอบอุ้มคุ้มครองอยู่ตลอดไป โดยไม่ยอมทอดทิ้ง ก็คือ พ่อและแม่ เมื่ออยู่ในครรภ์ พอรู้ว่ามีชีวิตอีกชีวิตหนึ่งอาศัยอยู่ในร่างตน แม่ก็เริ่มถนอมด้วยหัวใจรัก สิ่งใดอันรู้ว่าจักเป็นอันตรายแก่ลูก แม้จะหิวกระหายใคร่ดื่มใคร่ลิ้มอย่างไร ก็งดสิ่งนั้นเสีย ยอมทนอด ยอมทนทรมานเสียเอง มารดา คอยการเจริญเติบโตของลูกในครรภ์ ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความกรุณา และความหวัง หวังว่าลูกจะเป็นคนดี เธอเริ่มคิดถึงอนาคตของลูก มีการเตรียมการต่างๆเพื่อลูก เมื่อคลอดจากครรภ์แล้ว ครั้งแรกที่ได้เห็นลูก ความรักก็แล่นเข้าจับคู่หัวใจ และยึดครองดวงใจนั้น ความปราโมทย์โสมนัสสุดจะพรรณนาได้ จะเอาอะไรมาแลกมาให้ก็ไม่ยอม ท่านทั้งสองรู้สึกว่า การรับผิดชอบอย่างใหญ่หลวงได้เกิดขึ้นแก่ท่านแล้ว รับผิดชอบต่อชีวิตของลูก อนาคตของลูก สุขภาพอนามัยและความอยู่ดีกินดีของลูก เมื่อมีน้อย ท่านยอมอดอาหารนั้นเสียเอง เพื่อไว้ให้ลูก อันเป็นที่รักดังดวงใจหรือยิ่งกว่า ทั้งพ่อและแม่ ทนตรากตรำทำงานไม่ว่าหนักหรือเบา ทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่เกรงต่อแดด ลม และฝน ยอมทนเสี่ยงอันตรายต่างๆ เพื่อชีวิตของลูกและการศึกษาของลูก ลองพิจารณาดูเถิด ใครบ้างจะมีจิตใจอ่อนโยน มองด้วยสายตาอันเปี่ยมด้วยความรัก เสมอด้วยพ่อแม่ มองดูลูก เพราะเหตุนี้ สมัยที่พราหมณ์ทั้งหลาย ถือว่าพระพรหมเป็นสิ่งสูงสุด พระพุทธเจ้าจึงทรงชี้ให้คนทั้งหลายเห็นว่า มารดาบิดานั่นเอง เป็นพรหมของลูก เมื่อคนทั้งหลายถือว่า พระอรหันต์คือผู้สิ้นกิเลสเครื่องเศร้าหมอง เป็นผู้ที่ประชาชนยกย่องว่า เป็นผู้ควรได้รับการเคารพบูชาอย่างสูง เป็นอาหุไนยบุคคล เป็นทักขิไนยบุคคล พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า พ่อแม่นั่นเอง เป็นพระอรหันต์ของลูก เป็นอาหุไนยบุคคล เป็นทักขิไนยบุคคลของลูก ลูกจึงควรเคารพบูชาพ่อแม่ บ้านใดตระกูลใด ลูกเคารพบูชาพ่อแม่ บ้านนั้นตระกูลนั้น ชื่อว่ามีพรหมอยู่ประจำ มีพระอรหันต์อยู่ประจำ ผู้บำรุงมารดาบิดาจึงชื่อว่า นำสิริมงคลมาสู่ตนทุกวันทุกวัน มีแต่ความสุขความเจริญ พระคุณของพ่อแม่ มีเหลือจะพรรณนาให้หมดสิ้นได้ แม้พระคุณแห่งบิดาก็เหมือนกัน ส่วนใครจะมีคุณมากหรือน้อยกว่ากันนั้น ขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละบุคคล เป็นรายๆไป